สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObovePaw นะครับ วันนี้เราจะมาอ่านรายละเอียด Patch Note ของ WildRift สองจุดสอง บี นะ สองจุดสอง เอ ก็ไม่ได้อ่านหรอก แต่ว่ามาดูกัน สองจุดสอง บี มีอะไรบ้างแน่นอน ที่เขาเกริ่นมาแล้วนั่นก็คือตัวใหม่นั่นเอง นั่นก็คือเรนกาแล้วก็คาซิกนะครับ ที่จะมาใน patch หน้า แล้วก็กิจกรรม Master of the Hunt น่าจะเหมือนเดิมแหละก็คือหนึ่งในสองตัวเนี้ยให้เลือกมาหนึ่งคน เพราะว่าสองตัวเนี้ยที่จริงมันเป็นสองตัวเนี้ยมันเป็นคู่กัดกันนะว่าใครจะเป็นเจ้าป่าประมาณนั้นแหละแบบเจ้าแห่งนักฆ่า อันนี้ก็เจ้าแห่งนักฆ่านะแบบใช้ skill นี้เจ้าแห่งนักฆ่าแบบตีปกติ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรนก้ากันก่อนพลานซุ่มล่า เรนก้าก็เป็น assassin นี่แหละทั้งสองตัวเป็น assassin นะที่เอาไปป่าได้เรนก้านะก็เวลาอยู่ในพุ่มก็จะกระโจนได้ไกลนะซึ่งถ้าเรนก้าอยู่ในป่าเนี่ยจะโหดมากเลยไล่ง่ายมาก แต่ว่าเมื่ออยู่ในเลนนะเขาก็ต้องใช้ ulti ในการเข้าไปล้วง เอ ดี ซี ของฝั่งเขานะ one shot ทีเดียวตาย ตัวต่อไปคาซิกความหิวโหยแห่งวอยคาซิกนะเป็นตั๊กแตนอันนี้เป็นเสือหรือแมวก็แล้วแต่คนจะมองนะ คาซิกเป็นแมลงตั๊กแตนตั๊กตุ่นนะเป็นเอาไว้ป่าเหมือนกัน แต่ตัวนี้คาซิกจะเป็นตัวที่เน้น skill นะแล้วก็เน้น skill นะแล้วก็สามารถที่จะกระโดดเข้าได้แบบเรื่อยๆด้วยถ้าเขาฆ่าได้นะและคาซิกก็มีการอัปเกรด skill ด้วยนะให้มันโหดยิ่งขึ้นหลังจากเลเวลที่มีการอัพ ulti นะ ulti ก็หายตัวได้เหมือนกันเลย มีการแล้วก็มี skin ใหม่ blah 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 นะก็ไปดูกันเอาแล้วก็อีเวนต์ใหม่อันนี้แหละ Master of the Hunt แต่ว่าจะเริ่มในวันที่ หก พฤษภาคมนะ แล้วก็เลนก้ากับคาซิกนี่จะเข้ามาในวันที่ หก นะ พฤษภาเจ็ดโมงเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทย มาพร้อมกับอีเวนต์นั่นแหละ ระบบใหม่ Nemesis Duel นะ ก็คือถ้ามีเรนก้ากับคาซิกอยู่ในเกมเดียวกันเนี่ย แล้วก็ตรงตามเงื่อนไขพวกนี้นะ มันจะทำให้เกิดอีเวนต์ทำให้เกิดอีเวนต์ Nemesis Duel นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดทุกเกมนะ โดยอีเวนต์นี้ก็คือจะประมาณว่าเรนก้ากับคาซิกเนี่ย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนเนี่ย จะทำให้ได้รับการอัปเกรดต่างๆนะ โดยถ้าการเรนชนะเนี่ย จะทำให้ ulti ของเขาเนี่ยได้แถบแดงของเรนก้ามานะ เดี๋ยวเราก็จะรู้เมื่อเล่นเรนก้านะ ถ้าคาซิกชนะ คาซิกจะได้อัปเกรดกิลมันหนึ่งอันนะ ก็จะเป็นครบทุก skill เลย เพราะว่าปกติมันจะได้แค่สามอันนะ อ่า คราวนี้มาดูกันที่ตัวต่างๆนะ เริ่มกันที่ดาเรสเลย ดาเรสนะครับ ก็จะพลังชีวิตลดลงจาก หกร้อยห้าสิบ เหลือ หกร้อยสิบ อัตราฟื้นฟูพลังชีวิตก็จาก เก้า เหลือ เจ็ด นะ ก็ถือยืนเลนยากขึ้นนั่นเอง ทำให้เลือดน้อย แล้วก็ฟื้นฟูน้อยนะ ต่อไปน้องก็ตามมาติดๆเลยครับ ดราเวน ดราเวนนะครับ ก็คือขวานโคตรแรง เขาก็เลยได้ทำการ nerf skill ที่หนึ่งนะ ก็คือความเสียหายลดลงตามนี้เลย อีฟลีน ultimate ของอีฟลีนนะ ก็จะ cooldown มากขึ้น เพราะว่าอีฟลีนเนี่ยใช้ได้บ่อยเกินไป ต่อไปกาลิโอนะ เพื่อให้กาลิโอมาอยู่ที่จุดสมดุลมากขึ้นนะ พลังชีวิตก็เพิ่มขึ้น skill ติดตัวก็จะไวขึ้น skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอ พี นะ แล้วก็แก้ไข bug นิดหนึ่ง ต่อไปคาตาลีน่าแม่สาวผมแดงของเรานี่เอง ซึ่งเก่งมากเลยนะ patch ที่แล้วอ่ะ เขาก็เลยทำการ nerf ไปนะ ยิ่งระดับสูงๆเนี่ย โคตรแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับสูงๆนะ ก็พวกแรงเยอะๆเนี่ยแหละที่เอาไปเล่นแล้วก็ทำให้คาตาโดน nerf กันนะ โดย skill ติดตัวนะความเสียหายลดลงก็คือไปเก็บดาบแล้วหมุนนะ จาก เจ็ดสิบสอง ถึง สองร้อยสี่สิบ จนถึง หกสิบสอง ถึง สองร้อยสามสิบ นะ ลดลงมา และชุนโปก็จะได้ลดระยะลงมาจาก หกจุดห้า เหลือ หก นะ ก็ทำให้คาตาเข้าไปได้สั้นลงนะ ต่อไปลีโอนาลีโอนานะ support ของเราที่ตัว ซี ซีหนาๆเลย แต่ว่าสู้กับตัวอื่นไม่ค่อยได้นะ เขาก็เลยได้ทำการ buff ขึ้นโดยฟื้นฟูพลังชีวิตจาก เจ็ดจุดห้า เป็น เก้า Sunlight หรือ skill ติดตัวนะก็จะแรงขึ้น skill ulti นี่ก็เพิ่มระยะให้ไกลขึ้น สามารถเปิดได้จากระยะไกลมากๆเลยนะลีโอนาของเรา ต่อไปทีโมทีโมนะก็แก้ไข bug นิดหน่อยแค่ แค่เลขมันไม่ตรงแค่นั้นแหละ ซิกนะ ช่วงต้นเกมระเบิดรุนแรงเกินไป ก็เลยปรับเวลาของ cooldown skill หนึ่งนะ ก็ถือว่าโดนหนักอยู่นะ แต่ว่าท้ายเกมก็ยังเหมือนเดิมนะ อันนี้ สี่จุดห้า วิเหมือนเดิม และก็ในเลนคู่นะ หรือเลนมังกรเนี่ย แชมเปี้ยน เอ ดี ซี ที่สู้ตัวอื่นไม่ค่อยได้เนี่ย เขาก็จะทำให้มันปรับเพื่อให้สู้กับแชมเปี้ยนตัวอื่นได้แล้วนะ ก็จะมี Ashe จะมี Ashe นะ skill สองเนี่ยทำการลด cooldown หนึ่งวิทุกอันเลย ต่อไปทริซาน่าทริซาน่าก็ได้เพิ่ม damage จาก skill สามนะ ก็คือตอนระเบิดยิงแล้วก็ ultimate เนี่ยแรงขึ้น ต่อไปวารัสนะ ซึ่งวารัสที่ผมเล่นมันเวทแรงมากเลยนะ เขา buff skill สองอีกอะเดี๋ยวมาดูกัน เวทจะแรงขนาดไหน วารัสอาจจะไม่ต้องออก เอ ดี แล้วก็ได้นะ กลายเป็นออกเวทแทน และยิ่งเพิ่ม mana ให้วารัสด้วย เพราะว่าวารัสนี่เป็นตัวที่ใช้ mana เยอะมากเลยนะ mana เพิ่มจาก สามร้อยสี่สิบห้า เป็น สามร้อยเก้าสิบ นะ เพิ่มมาเยอะเลย ห้าสิบ skill ที่สองนะก็คือความเสียหายจากพลังชีวิตที่หายไป เลเวลหนึ่ง เลเวลแรกกับเลเวลสุดท้ายนี่เพิ่มอย่างเยอะเลยนะ จาก เก้าจุดเจ็ดห้า เป็น สิบสาม ยี่สิบจุดสองห้า เป็น ยี่สิบเจ็ด เลย ถือว่าอาจจะอยู่ใน meta เลยก็ได้นะวารัสเนี่ย ต่อไปเวนนะครับ ก็คือบา buff ultimate ให้นะ เพิ่ม เอ ดี สิบ หน่วย cooldown ลดลง อืม น่าจะเล่นได้ดีขึ้นนะ น่าจะเข้ามาใน meta ได้เลย ซาย่า cooldown ของซาย่าค่อนข้างนานนะ เขาก็เลยทำการ buff นิดนึง skill ที่สองใช้ mana ลดลง cooldown ลดลง แล้วก็ skill ที่สามเนี่ยเพิ่มระยะเวลาในการตรึงเป็น หนึ่งจุดสองห้า วินาที แล้วก็ item นะครับ ส่วนของ item นะ Ardent Censer นะครับ ก็ราคาแพงขึ้น รวม item แพงขึ้น แล้วก็ Harmonic Echo นะ สร้างความเสียหายพื้นฐานลดลง แต่ว่าอัตราโบนัสความเสียหายลง แล้วก็อัตราโบนัสความเสียหายเนี่ยก็ลดลง ก็ทำให้เบาลงไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ rune นะ Conqueror ขวัญใจหลายๆ fighter ทั้งหลายสำหรับ rune นี้นะ Conqueror ในแชมเปี้ยนสายยิงต่อเนี่ยสามารถเก็บเก็บ stack Conqueror ให้เต็มก่อนค่อยเข้า fight นะง่ายเกินไป เขาก็เลยทำให้ Conqueror เนี่ยระยะเวลาของ stack เนี่ยจาก แปด วิเหลือ หก วินะ เพราะว่าเขาจะทำให้ Conqueror เนี่ยเป็น rune สายในการต่อสู้ระยะยาวนะ ไม่ใช่แบบชั่ววูบ Barrier นะครับ Barrier cooldown ใช้บ่อยเกินไปก็เลยเพิ่ม cooldown มา สามสิบ วิถือว่าเยอะนะ น่าจะเอามากันน้อยลงเยอะแล้วแหละ แล้วก็มีมังกรนะ มังกรต่างๆ เริ่มจากมังกรไฟนะ Infernal Dragon โบนัสความเสียหายจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ Elder Infernal Dragon ก็โบนัสความเสียหายลดลง ความเสียหายต่อ stack ก็ลดลงนะ ต่อไปมังกรเมฆ โบนัสความเกิดโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ เจ็ดจุดห้า เหลือ หก นะ Elder Cloud Dragon ด้วย ก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ต่อ stack นะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Patch สองจุดสอง บี นะครับ ก็จะมีแชมเปี้ยนที่จะเข้ามา แล้วก็มีแชมเปี้ยนที่โหดๆก็ได้โดน nerf ไปก็มี Darius ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับกับ WildRift Patch สองจุดสอง บี ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ